ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์งานเข้า ถอยรถใหม่ป้ายแดง โดนแซะแรงว่าอวดรวย เพื่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลนะคะ กับอุ้มคือเก่าคือเดิมแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าค่ะ มื้อนี้มีเรื่องมาอัปเดตค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเฮานะคะ บอสบิ๊กเฮาได้ถอยรถใหม่ป้ายแดงคันสีเหลืองบักงามพี่น้องเอ้ย เป็นรถหรูนะคะ คันสีเหลืองนะคะเนาะ เชื่อว่า FC หลายท่านนะคะ คงสิได้เห็นแล้วเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นโพสต์ลงค่ะ รถคันนี้งามคักอีหลีค่ะ มูลค่าคือสิหลายล้านบาทเนาะ คือจั่งว่าล่ะค่ะ เจ้าของค่ายโตเกียวมิวสิกในห้างบิ๊กเฮาเนาะค่ะเนาะ เหมาะสมคักค่ะกับรถเพิ่นเนาะคันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บอสบิ๊กเฮานะคะเนาะ ก็มีเรื่องให้แสดงความยินดีหลายๆ เรื่องนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นแสดงความยินดีนะคะ ที่บอสบิ๊กเพิ่นซื้อที่ดินเนาะพี่น้อง แล้วก็มาต่อด้วยซื้อรถหรูนะคะ ป้ายแดงคันสีเหลืองค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ บอสบิ๊กเพิ่นประสบความสำเร็จนะคะ มีสิ่งดีๆ เข้ามาทุกคนก็ต้องแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กนะคะเนาะ แต่ว่าก็หนีบ่พ้นนะคะ สำหรับคนที่คิดลบนะคะ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเฮานะคะเนาะ ยังคอยมาแซะนะคะบอสบิ๊ก เพราะว่าเพิ่นโพสต์ลงรถคันสีเหลืองป้ายแดงนี่ ก็ยังโดนแซะนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเฮานะคะ ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวของทิติวุฒิ วารุณนะคะ เพิ่นโพสต์บอกว่า นอนหลับไหมผม รถซื้อแกงป้ายแดงคันแรกในปี 2024 พรุ่งนี้โน่นแหละครับ เขาจะเอามาส่ง ตั้งชื่อน้องให้หน่อยครับ รถหนุ่มโสด นั่งได้สองคน ว่าซั่นพี่น้อง พอบอสบิ๊กโพสต์ลงอย่างนี้ แล้วก็มีชาวเน็ตนะคะ เอาไปโพสต์ลงแซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในสื่อโซเชียลช่องอื่น เราจะไม่ขอพูดถึงว่าช่องไหนนะคะ เขาโพสต์ว่า บอสใหญ่ออกรถหรูคันใหม่เพื่อมาอัปเกรดตัวเอง พยายามอวดว่าตัวเองรวย พยายามอยากเป็นผู้ดี พวก FC ก็คงแห่ชื่นชมไม่ลืมหูลืมตา ให้มาลัยเขาจนรวย FC มีรถดีๆ ขับหรือยัง ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นคือเว้าจั่งซี้เนาะ คันเว้าจั่งซี้นี่ เพิ่นหมายความว่าจั่งใดค่ะ เห็นว่าแม่ๆ FC เพิ่นให้พวงมาลัยไปอันนั้น เพิ่นก็เมินหูเมินตาอยู่ดอกเนาะ เจ้าก็ได้ก็เขาว่าเว้าไปเนาะ แต่ว่าก็ต้องอธิบายให้เข้าใจเด้อค่ะเด้อ ไปโพสต์แบบนี้นั่นมันบ่แม่นเนาะ เพราะว่ารถที่บอสบิ๊กเพิ่นซื้อมานี่นะคะ เพิ่นก็ซื้อมาเพื่อว่าเพิ่นสิเอามาใช้ไปหั้นมานี่ เพื่อจะเข้าสังคมของลาว ลาวอยากขับไปไสก็เรื่องของลาว บ่เกี่ยวกับ FC ที่มาให้มาลัยลาวเลยเด้อ เพราะว่าบอสบิ๊กนี่เพิ่นเฮ็ดงานหนักเฮ็ดงานเมื่อย เพิ่นมีกิจการธุรกิจหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ลาวเฮ็ดงาน ลาวก็ต้องมีเงินเนาะ ลาวบ่ได้ไปขอผู้ใดมาดอก และอีกอย่างหนึ่ง บอสบิ๊กนะคะ เขาทำงาน เขาก็ต้องได้เงินมาพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกคนทุกมื้อนี่เฮ็ดงานก็เพื่อเงินเบิดล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เห็นบอสบิ๊กออกรถหรู ซื้อรถหรู แล้วคุณจะมาบอกว่าเขาไปขอทานมา หรือว่าคุณมาบอกว่า FC ให้มาลัยมา แล้วเขาจะรวย มันบ่เกี่ยวกันเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะยุคสมัยทุกมื้อนี้นะคะ มันเปลี่ยนไปแล้วพี่น้อง โลกมันเปิดกว้างแล้วเนาะ การทำงานหาเงิน ทุกคนต้องเข้าใจนะว่า การทำงานบนโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียล คือจั่งบอสบิ๊กเพิ่นเฮ็ดนี่ค่ะ ก็อยู่ในวงการบันเทิงนี่ค่ะ จับเงินง่ายมากเลย หาเงินง่าย ยิ่งกระแสบอสบิ๊กลาวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มีผู้ติดตามหลาย เพิ่นก็สามารถจับเงินล้านได้ง่ายเนาะ เพราะว่าบอสบิ๊กนี่ไหนสิธุรกิจ ไหนสิโซเชียลเนาะค่ะเนาะ เงินล้านสำหรับลาวนี่ง่ายมากเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มาลัยของ FC นี่บ่สามารถเฮ็ดให้บอสไปซื้อรถได้ดอกค่ะ เงินที่ลาวได้มาก็จากความสามารถ จากที่ลาวเฮ็ดธุรกิจมาทั้งนั้นแหละ เพราะว่าลาวทำงานเก็บเงินนี่โดนแล้ว เพราะว่าอุ้มก็เห็นลาวอยู่ในช่องโซเชียลนี่โดน ตั้งแต่ลาวอยู่ฟินแลนด์พู้นเด้ ลาวสร้างสรรค์ผลงานออกมาเพื่อที่จะขายบัตรออนไลน์ ขายตั๋ว เพื่อที่จะได้มีงานจ้าง เขาสร้างสรรค์ผลงานออกมาสู่สายตาประชาชนเนาะ นี่ล่ะค่ะคือผลงานของเพิ่น เพราะฉะนั้นแล้วรถหรูคันละหลายล้านจั่งซี้ ลาวสามารถซื้อสี่ห้าคันก็ได้เนาะ ลาวบ่จำเป็นต้องเอามาลัยจาก FC มา บ่เป็นต้องไปขอทานจากผู้ใดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนสิลงเจ้าก็ต้องเบิ่งดีๆ เด้อ ลาวบ่ได้อวดรวยดอกเนาะ ลาวมีเงินลาวก็ซื้อความสุขของลาว ลาวเฮ็ดงานเมื่อยก็ให้ลาวได้นั่งรถหรูๆ แหน่ แล้วก็มันก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะ อยู่ในช่องเดิมที่โพสต์นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ที่เขาโพสต์ลงไปเนาะ แล้วไปคอมเมนต์ต่อในช่องคอมเมนต์ค่ะว่า ขอทานจนได้ดี จนรวย มีเงินเก็บเยอะแยะมากมายไปหมด พวก FC ที่ให้เงินเขาชีวิตเป็นอย่างไรฮะ สงสารเขาอยากรู้ฮะ ทีนี้ต้องจะบอกนะว่าต้องทำความเข้าใจแบบนี้ ไม่ใช่ขอทานนะคะ ทำสิ่งที่ตอบแทนกลับมาคือเงิน เขาทำงาน เขาก็ต้องได้เงินค่ะคุณ บ่แม่นว่าเขาไปเป็นขอทานเด้อพ่อใหญ่เด้อ คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คนคิดลบ จั่งใดก็คิดลบ สิไปบอกให้เพิ่นคิดบวกก็บ่ได้ จั่งใดเฮาก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กของเฮาเด้อค่ะเด้อ ที่มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ไหนจะซื้อที่ดินนี่ก็ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊ก แล้วก็มาซื้อรถหรูคันสีเหลืองป้ายแดงราคาหลายล้านเนาะค่ะเนาะ ดีใจนำบอสบิ๊กหลายค่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่อุ้มที่อวยพรบอสบิ๊กเด้อค่ะ บอสบิ๊กก็ยังมี FC แม่ๆ FC ที่มาอวยพรบอสบิ๊กนำ หลังจากบอสบิ๊กโพสต์ลงนะคะ แม่ๆ FC นะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกว่า วันนี้ได้ยินดีด้วยสองเรื่อง หนึ่ง เรื่องที่ดิน สอง เรื่องรถ ยินดีด้วยนะคะ จากใจนะคะ ขอให้ปังๆ รางวัลของคนขยัน สู้ๆ และกตัญญู ขอให้เจริญนะคะ ลูกชายไม่ผิดหวังที่ติดตามตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์ คุณแม่บอกว่าบ่ผิดหวังเลยเด้อลูกชาย แม่ติดตามตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์แล้ว บ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีหลีค่ะเนาะ FC อีกหนึ่งท่าน ใช่ค่ะ รอวันนี้ของน้องบิ๊ก ปลื้มหัวใจที่สุด ยินดีด้วยนะคะบอส สวยสง่ามากค่ะ รถขนเงินขนทองค่ะ ยินดีด้วยนะคะนายห้าง สวยมากค่ะ สุดยอด ยินดีด้วยนะคะ สวยงามมากๆ ค่ะบอส โอ้ย ทุกคนเห็นบ่คะ นี่ล่ะ คนคิดบวกมีพลังบวกเนาะ เขาก็จะคิดดี ทำดีนะคะ เห็นบอสได้รับสิ่งดีๆ เพิ่นก็แสดงความยินดีนำคือกันเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ FC นะคะเนาะ คอยติดตามสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องมีคอมเมนต์หรือความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ FC นะคะ ที่คอยติดตามอุ้มยอดรักชาแนลนะคะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อ เพื่อจะได้รับชมข่าวสารนะคะ อัปเดตทุกๆวันเนาะ สำหรับมื้อนี้อุ้มยอดรักชาแนลขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ